สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโททิติแสงสว่างพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนพสินธุ์ ภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพันตำรวจเอกกิติศักดิ์สะทองออยพันตำรวจเอกนิวัฒน์พึ่งอุทัยศรีรองผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมตำรวจชุดสืบนครบาลและชุดปฏิบัติการที่ 4 ร่วมกันจับกุมนายไตรภพสุขสรรเสริญอายุ 19 ปี และนายอนุสรณ์บุญหวังอายุ 22 ปี สามารถจับกุมได้ที่บริเวณภายในปั๊มน้ำมันถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานครพร้อมของกลางอาวุธปืนประดิษฐ์ดัดแปลงลำกล้อง.380 จำนวน1กระบอกเครื่องกระสุนปืนจำนวน3นัดซองกระสุน1ซองซองพกอาวุธปืนสีดำ1ซองโดยพฤติการแห่งคดีตำรวจกองกำกับการสืบสวน2กองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลออกติดตามสืบสวนหาข่าวเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดที่ลักลอบจำหน่ายอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการติดต่อเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา จากการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจได้ทำการสืบสวนทราบว่านายไตรภพใช้บัญชี Facebook เสนอขายอาวุธปืนประดิษฐ์ดัดแปลงลำกล้องขนาด.380 ในราคา 15,000 บาทนัดหมายให้มารับอาวุธปืนและจ่ายเงินกันบริเวณในปั๊มน้ำมันถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานคร พันตำรวจตรีสมพรจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบขออนุมัติในการล่อซื้อจับกุมผู้กระทำความผิด และมอบหมายให้เจ้าพนักงานตำรวจได้วางแผนล่อซื้อการจับกุม พฤติการแห่งคดีก่อนทำการจับกุมเจ้าพนักงานตำรวจได้ออกติดตามสืบสวนหาข่าวเพื่อจับกุมผู้กระทำความผิดที่ลักลอบจำหน่ายอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการติดต่อ ซึ่งเป็นความผิดตามพรบอาวุธปืนตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาจากการสืบสวนของตำรวจ ได้ทำการสืบสวนทราบว่านายไตรภพใช้บัญชี Facebook เสนอขายอาวุธปืนประดิษฐ์ดัดแปลงลำกล้องขนาด.380 ในราคา 15,000 บาทนัดหมายให้มารับอาวุธปืนและจ่ายเงินกันบริเวณในปั๊มน้ำมันถนนศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานครพันตำรวจตรีสมพรจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ขออนุมัติในการล่อซื้อจับกุมผู้กระทำความผิดและมอบหมายเจ้าพนักงานตำรวจได้วางแผนล่อซื้อเพื่อทำการจับกุม จากนั้นจึงออกเดินทางโดยพันตำรวจตรีสมพรมอบหมายให้เจ้าพนักงานตำรวจนั่งรถยนต์ไปกับสายลับทำการล่อซื้ออาวุธปืนจากนายไตรภพ เวลาประมาณ 13:40 น.เมื่อเจ้าพนักงานตำรวจเดินทางไปถึงจุดนัดพบบริเวณปั๊มน้ำมันเจ้าพนักงานตำรวจได้จัดให้สายลับโทรศัพท์แจ้งกับนายไตรภพว่าเดินทางมาถึงรออยู่ภายในปั๊มปตท.
ต่อมาเวลาประมาณ 13:52 น.นายไตรภพกับนายอนุสรณ์ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda PCX สีแดงดำถึงบริเวณปั๊มนายอนุสรณ์เป็นผู้ขับขี่นายไตรภพเป็นผู้ซ้อนท้ายได้เดินลงมาจากรถจักรยานยนต์และนำอาวุธปืนส่งให้กับสายลับตำรวจจึงได้แสดงตัวทำการจับกุมนายไตรภพและนายอนุสรณ์แจ้งข้อกล่าวหาผู้ถูกจับว่าร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมาตำรวจควบคุมตัวนายไตรภพและนายอนุสรณ์มายังกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล เพื่อสอบสวนขยายผลอาวุธปืนและดำเนินการบันทึกการจับกุมส่งพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สอบถามรายละเอียดนายไตรภพให้การว่าเสนอขายอาวุธปืนดังกล่าวจริงเสนอขายในราคา 15,000 บาทและนายอนุสรณ์ให้การว่าถูกนายไตรภพชักชวนให้ช่วยขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งที่ปั๊มศรีนครินทร์ 42 ซึ่งรู้ว่านายไตรภพกำลังจะเอาอาวุธปืนไปขายจนถูกเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกุม